โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสารสิตมึงบ้าเปล่า เฮ้ยวะเหี้ยผมว่ามันเป็นแผนที่ดีจริงเหรอวะพี่ เฮ้ยไข่ดาวพี่กิฟไข่ดาวไข่ดาว
มีมาร์ชเมลโล่ไหม
ไข่ดาว
บอกไม่มีกูจะกินเนื้อคนชื่อฟุก
เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออปตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม
เหนื่อยจังเลย
เห็นไหมมาถึงถอนหายใจก่อนเลย
โอ้โห
เริ่มเกม
ถอนหายใจดีสัตว์
คือเริ่มเริ่มเกมปุ๊บถอยหายใจ
ท่องไว้นะมาปีนเขาไม่ได้มาปีนเกลียวโอเคไป
<laughs> เชียพี่บ่วง มาผัวแถววะสบายละกูอุ้ยพี่พี่อุ่นครับพี่
ครับ
ได้รอบหน้าเจอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห พี่เป็นไรพี่พี่เป็นไร พี่พี่เป็นไรเนี่ย แทนมาด้วยเหรอครับพี่
แทนหายไปไหนวะ
อุ้ยอุ้ยไหวไหมครับเนี่ย
สามร้อยเมตรอีกแล้ว
อุ้ยไหวไหมครับเนี่ยสารสิทธิ์สารสิทธิ์ไหวหรือเปล่า
พี่พี่
ไหวปะเนี่ยสารสิทธิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอตรงนี้
เอาดี สารสิทธิ์ โอเคไหวเนาะ เออไหวไหวหรือเปล่าวะกูต้องช่วยไหมเนี่ยกูเริ่มสับสนละ คือมึงพักให้หายเหนื่อยก่อนไหม
มันมันหยุดได้เหรอกลัวไม่กล้าหยุด
เอ้ย
จับมืออยู่ข้างหลัง
เอาไงดีวะพี่ จริงๆควันมันอยู่ตรงนั้นนะเราไปถึงโอ้ยโอเค
โวยวาย
<laughs> ตัวที
เย้
พวกเราก็ตัวตึงเหมือนกันนี่หว่า
โอเคโอเค
เออสบายดีนะพี่ฟุ๊กสบายนะพี่นะ
สบายดีสบายดีไปนำแก๊งลูกไก่มาดิข้างหลังอ่ะ
เป็นห่วงพี่ตลอดอยากให้รู้เอาไว้นะพี่
อืม
แต่แต่แค่ไม่กี่ด่านนะสองด่านก็หมดแล้ว
ท่องเอาไว้ตลอดเสมอว่าปีนเขาไม่ปีนเกลียวนะพี่
<laughs> ปีนเก่าอย่าปีนเกลียว
อ่ะอันอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะพี่บวง
ไอ้ Tanny กับด่านแรกมันเป็นไรวะ
ไอ้แทนมันไม่ไหวเว้ย
พี่บวงนี่ไปทำอะไรวะเทรลมิกเนี่ย
ไอ้แถมมันอีกแล้วหรอสามร้อยอีกแล้วเหรอ
โอ้ ยไปกระซิบในฝันมันให้มันฆ่าตัวตายดิ
ถึงแล้ว ขึ้นมาทันทีดิไอ้เวนอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อีกสามร้อยเมตรเลยมึงโคตรไกลมึงถ้าสมมติว่าของไม่ได้เยอะมึงกระโดดตายไปเลยไอ้แทน
คนเหี้ยอะไรไม่พัฒนาเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตายตายไป
ตายตายไปแทน
คนไม่เก่งไม่ว่าคนไม่พัฒนากูจะบ้า
ตาก่อนยังรักกันดีอยู่เลย
เอียปีนขึ้นหรือมันปีนลงวะเฮ้ย
ไปแล้วมันไปแล้วมันรอชุบแล้วมันรอชุบแล้ว
เฮ้ย bandage เอามาเลยขาหักขาหัก bandage ด่วนเลย
เฮ้ยพี่กิฟพี่ปีนแยกเลยเหรอโซโล่เลยเหรอเฮ้ยพี่ชายต่อยตึงไปเบ้า
มันขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่เขาไปทางอื่นกันพี่พี่ต่อยตึงเหรอ เฮียพี่มีแค่เราสองคนนะต่อยตึงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ชาย
มีทั้งยามีอาหารตรงนี้
โอเคโอเคโอเคงั้นผมตามไปเป็น support พี่แล้วกัน โอเค regroup ละ
รวมตัว
อ้าวพี่ฟุ๊กไม่ไว้ใจผมแล้วเหรอพี่
ขอโทษทีว่ะ พี่ไม่คบกับคนขายเพื่อน ทั้งที่เป็นมิตรภาพที่ดีแต่มึงก็บอกว่ากูบังคับมึงไป
ไม่ใช่พี่กำลังเข้าใจผิดครับ
เฮ้ยพี่บิ๊กยังไงพี่ <laughs> เอ้ยอนุมานเล่นเกวียนเหรอ ไอ้เหี้ยทำไมมันมันดูป้านๆเหมือนเราจะตายยังไงไม่รู้เลยวะ <laughs> พี่ไหวไหมเนี่ย
พอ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 ยืนหนึ่งสองสาม
เหี้ยผมว่ามันเป็นแผนที่ดีจริงเหรอวะพี่ เอ้า ไปแล้ววะ
คือหัวกูไปกระแทกแล้วกูเจ็บจัด
<laughs> โอ้โหพี่มาช่วยพี่มาช่วยคนเจ็บแล้วเนี่ย <laughs>
เฮ้ยเข้าไป
ก็
เห็นปะ
<laughs> ไอ้เหี้ยดูไม่ค่อยจะปลอดภัยเลยเอาฝากกูด้วยแล้วกัน
ไป
อ้าวไหนกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเอา เอา รอรับกูที รอรับกูที
เฮ้ยเฮ้ยรอรอพี่มามามานี่มานี่ พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กนี่พี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เยี่ยมาว่ะไอ้เชี่ยรถถังเรา
เอาแล้วเสียงได้ยินอยู่เดี๋ยวมันไปไหนกันวะเนี่ย แก๊งนั้น
นี่มานี่มานี่ นี่นี่มามา
ไฟ โอเค
ไม่ไม่ไม่แต่แรกวะ
เชี่ยอาบน้ำตกซะหน่อยโอ้ยโหน้ำแรงน้ำแรง
ไอ้กิ๊บฝนมันตก
โอ้ my god พี่เก่ง
ไม่ได้วะ
ไอ้เขียว เขียวมาใครวะ
เอาไหนมาได้ไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยตั้งใจกันหน่อยเร็วๆ
หรือว่าหรือว่าแท้จริงเราก็แค่แบบเล่นให้ตายตายไปแล้วแล้วก็แบบเราก็มาพักแบบพี่จริงวะแม่งก็ดูไม่เหนื่อยดีนะ
เออมันก็ชิวเนี่ย
พี่กิฟพี่กิฟ พี่กิฟขยับมาอีกพี่ขยับมาอีกขาผมเจ็บขยับมาอีก อีกนิดโอ้โอ้อีกนิดอีกนิดเดียวโอ้ยเหี้ย เฮ้ยกูขอแบบ bandage สักอันได้ปะ
ไม่ทำไปแดกไม้เป็นโรคกบเกลื่อนไปอันนึงไอ้สายเกลื่อนเลย
โอ้
โอ้แล้วหลอดหิวหลอดหิวมึงนิดเดียวไอ้เหี้ยฟูมึงรอมันหิวเยอะๆ
กูเห็นด้วยนะที่กูเอามาเป็นโลมากิน
มึงรอมันหิว
มาเป็นโลแม่งก็กินได้ทุกคนแหละ
มันไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยมึงหิวนิดเดียวมันไม่คุ้ม
เอ้าปากปากผมผมเคี้ยว
ไม่ยอมแบบติดติดเกาะกับพี่กิฟต์ไอ้พี่พุกก็ได้ติดเกาะพี่แม่งไม่ต่างอะไรกับติดเกาะไอ้หมู
เอาเอา
ตายแน่ๆ
เอาเอาง่ายมึงก็มีปลาแดกบอกแค่นี้
ไอ้เหี้ยปากก็ปากกูมาเป็นโลก็เป็นโลกูด่ากูอีก
เฮ้ยเฮ้ยมึงก็ต้องเออเก็บไว้ให้มันหิวเยอะๆไอ้เวร
อ๋อ ตอนแรกอ่ะพี่เจงตอนแรกผมปวดหลังนะผมนึกว่าผมเป็นออฟฟิศซินโดรมผมแบก
แบกอะไร กินของเลย
ไอ้เหี้ยผมแบกคณะเดินทางโคตรเหนื่อยโอ้ย
ไปขอให้นุ๊กได้ไปอย่างสบายถ้าสมมติว่าโลกเบื้องหลังมีจริงก็ขอให้สาปพี่
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอยู่เฮ้ยในเกมไอ้ไหนวงเล็บไว้ว่าในเกมในเกมวงเล็บในเกมด้วยกูกลัว โอเคในเกมในเกมในเกม
มีนี่ด้วยพี่พวงไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรพี่ทัมเบอร์วีดพี่เห็นป่ะตะเกีย
อะไร
ทัมเบอร์วีดน่ะ
นี่ไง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  ว้าวอุ้ยยาซาซาอิมยาซาคาซาอิมอ้าวช่วยกูด้วย โห
นี่นี่นี่ ไป ขึ้น
เอาจริงเหรอ
ขึ้นเลย ขึ้นเลย
มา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 
เฮียเรามีประสบการณ์มาแล้วอะดิ
ไป
ไป
ผู้เท่
เอาไปไหนแล้วอะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนองศาหน่อยเปลี่ยนองศาหน่อยมัน
เปลี่ยนไม่ได้พี่เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้พี่ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ย
ผู้เท่
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมัน
ต่อไป
โอ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย
เอ๊ะ
ไป
เฮียสวยสัส
เฮียเขาตึง เฮียพี่ว่าพี่ตัวอ้วนว่ะมันเผาผลาญไวอะหรือว่ากูชิปบ่อยวะ
โอ้โหมึงเลือกเทรดอะไรมาพี่สองบ่อยเหรอ จะร้องไห้จริง
เฮ้ยไอ้แดน
เฮ้ย
ไอ้แดนไอ้แดน
ยาแก้พิษด่วนเลยยาแก้พิษ
กูบอกมึงแล้วว่าระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแทนแทนมีอะไรอยากจะบอกไหมครั้งสุดท้ายไหม
ไม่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 
ไม่มึงตายแล้วมึงตายแล้วมึงตายแล้วแค่นั้นแหละพิษมันแรงมาก
เฮ้ยแดดมาร้อนร้อน
ไอ้เฮียแมงปอแมงป่องตัวเดียวฆ่าไปสามกูไปดีกว่า ลงไปดูดิ
สนุกสนานกันดี
แมงป่องตัวเดียวตายสาม
เที่ยวทำไมทำไมเทพเจ้าแห่งเขาไม่ต้องเอาเพื่อนกูไปตลอดทำไมถึงไม่เอาคนที่มัน ควรไปบ้างวะ
ไอ้เหี้ยเมื่อก่อนกูนี่ว่ากูดวงซวยที่ไหนได้กูตึง
เอา
กูมักจะไม่ค่อยตายอ่ะ
แม่งตาชิบหายเลยเหี้ยรอดได้ยังไงวะ พี่ให้ผมไปก่อนนะมันมีระเบิดเดี๋ยวผมต้องไปโยนระเบิดก่อน
โอเค
โอเคไกลไกลไกลนี่แหละ
นี่มีใคร ใครตายบ้างเนี่ยมีแทนมีใครอีกเนี่ย
โอ้
มีแทนตายเป็นคนแรกแล้วก็ตะกี้น่าจะเป็นไอ้ว่านคนถัดไปแล้วก็ไอ้ไอ้เอ่อพี่กิฟพี่
อ๋อพี่กิฟต์เหรอ
ป่องพิษที่อะไรวะเนี่ยแม่งต่อยพึ่งตายตามคนเลย พึ่งแม็กตัวเพาะเพาะเพาะเลยอะด็อกด็อกแดกแบบหน้าทิ่มมันหมดเลยเหลือเชื่อเลยวะ
แมงป่องตัวเดียวอ่ะ ติ๊กแท็กโตอ่ะ
หรือเปล่าไอ้
ถึงแล้ว
เฮ้ยได้ได้ขู่นะ
มาเร็ว
เชี่ย
โปรเพลเยอร์
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยลบลบจบจบนี้ลบเลยนะลบเลยไหมเกมลบเลยไหม
ปัด มาขึ้นมา
ไอไอ้ว่านมันไม่ไหวแล้วไอ้ไหนปล่อยมันเลย
ไอ้ว่าไม่ไหวมันโอ้ยว่าไหวเอ้ยวิ่งไว้
ไม่ไหวคุยเลยค่ะ
นั่นไม่ใช่ไอ้แทนนั่นไม่ใช่ไอ้แทนในว่านั่นมันมันเป็นผี
อ๋อไม่ใช่แทนนะโอเค
มันไม่ใช่แทนมันเป็นผีไอ้แทนมัน
เอ้ยไอ้เหี้ยภาพลวงตาไหมอะ
ผ่านแล้วจริง
ถึงแล้ว
พี่บิ๊กพี่บิ๊กควันอะไรอะพี่อ๋อควันอะไรอะ
เย้
อ๋อ
จบแล้ว
เรามาถึงแล้ว
สวยสักทีไอ้สัตว์
เริ่มเกมมาแบบ
เหี้ยนายคนทิ้งเพื่อนอะเหลือเชื่อ
วิ่งตามผมมา
แม่ไม่น่าพูดเลย ไม่มีสิทธิ์เลยวิ่งตามผมมา
ค่อยวิ่งตามมาก็วิ่งตามมา
เฮ้ยกูมากูมากูมา กูแหละเป็นนักตามที่ดีกูเท่านั้นแหละที่จะตามมึงทันไอ้นายรอกู
มาวิ่งตามโดดมา เลยเลย วิ่งมาพี่วิ่งมา
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสารพิษมึงบ้าเปล่า
มา
ไอ้วาน โอ้ไอ้วานไอ้วานมึงทำอะไรวะน่ะ
เจ้าแล้วก็
กูมาทำช่วยกูเหลือเชื่อแม่งอยู่ๆวิ่งลุยไฟไปไอ้วานมึงไหวไหมเนี่ยไอ้วาน ไอ้ไอ้หนูมานี่
พี่น่าจะใกล้ตายแล้ว
เอ้ยพี่กิฟ
ฝากไว้ด้วย
พี่กิฟ
ไม่ว่าจะบอกอะไรให้นะพี่ฟุ๊กไม่มีหลอดหิวเลยแล้วมีมาร์ชเมลโล่อยู่ตัวเอง
<laughs> ดูมันพูดดิดูมันพูดดิแม่งแล้วมันจินตนาการอะคนมันมีจินตนาการอะ
พี่กิ๊ฟดูพี่ฟุ๊กเลย
เอ้ยไหนอยู่ไหนไหน
แล้วเขาก็ไม่มีหลอดหิวอ่ะแต่พี่อะหิวจะตายแล้วอ่ะ
โอ้ย
รอผมรอผมรอผม
เอานี่พี่กิฟเอาพี่เอาไปเปิดพี่เอาไปเปิดอะเนี่ยอะนะ
ร้อนร้อนมากร้อนมาก
นั่นคือทั้งหมด
จะอยู่ได้กูแม็กสามพี่อ่ะ
พี่เอาไปเลย
พี่จับนะพี่กระโดดมาพี่กระโดดมาจับอันนี้ได้
ได้ได้ โอ้โหไหนไม่ทำให้มันกว้างๆหน่อยวะน้อง
พี่กิ๊ฟก็หิวจริงนะพี่
นั่นแหละพี่มันต้องใช้ทรัพยากรอย่างจำกัดพี่พี่ทำได้พี่ทำได้โดดมาโดดมา
ไม่ ในนี้มีเชือกอีกสองอันไหนเดี๋ยวพี่โยนไปให้
โดดมาพี่โดดมาโดดมาเชื่อผม
ไม่มึงมึงมึงเอากว้างกว่านั้น
ตรงนี้พี่พี่บิ๊กพี่บิ๊กลงมา
ไหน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 รับก่อนรับก่อนรับก่อน
ช่วยด้วยใครดึงกู
มาพี่เอา แม่งเอ้ย
เย็ดเป็ดเอ้ยกูเหลือจะเชื่อเดี๋ยวกูหยิบอันนี้ไปให้
ไว้โดดมา
คนที่ตามมึงได้ดีที่สุดคือกู
เออดีพี่
เฮ้ยไหนไหนเอานี่ไปก่อนไหนไหนไหนนี่ไปก่อนไหนโถ่เอ้ย
ให้กูกินมัชเมลโล่กูจะกิน
พี่พี่กิ๊ฟมาพี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟมามาเป็นโล่พี่
พี่ปุ๊กถ้าพี่ไม่ให้มาร์ชเมลโล่เขาตอนเนี้ยพี่จะเป็นไก่แล้วพี่กิฟกินพี่ได้แล้ววันบอกไว้ก่อน
แย่งมัชเมลโล่
พี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟมามามาเป็นโล่มาเฮ้ยไหนไหนไหนเอาเชือกนี่ก่อนดิ
แน่กูไม่กินมัชเมลโล่
พี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟนี่พี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟอยู่ไหนพี่กิ๊ฟนี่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 พี่กิ๊ฟ
คนไง กินคน
อันหลังมาพี่กิ๊ฟนี่
อย่า
นี่พี่กิ๊ฟ พี่กิ๊ฟของหวานอยู่นี่
แย่งมัชเมลโล่
พี่ชาย
ไม่ทันแล้วพี่
กันหมดแย่งกันไปเลยแย่งกันไปเลย
ไอ้เหี้ยพี่กิ๊ฟไปแล้ว
พี่ฟุกมันมันวาง มันวางบนพื้นแล้วคือมันร้อนแล้วมันได้พี่
ส่วนของกูไม่ได้กูจะกินคน
พี่กิฟน่ากลัว
กูกินเนื้อคนชื่อฟุก
เฮ้ยไข่ดาวพี่กิ๊ฟไข่ดาวไข่ดาว
มีมาร์ชเมลโล่ไหม
ไข่ดาว
บอกไม่มีกูจะกินเนื้อคนชื่อฟุก
ไข่ดาวเอาไข่ดาวไปให้แกพี่เอาไข่ดาวไปให้แกแกบ้าแล้ว
รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว
เอาไข่ดาวไปให้แก พี่พิกพี่พิกเอาไข่ดาวไปให้พี่กิ๊ฟเร็วแกบ้าแกข้าง
พี่ปุ๊กแกกลัวจัดเลยตอนนี้แกกลัวจัด
เดินนำเลยกูเดินนำก่อนเลยแม่แม่เขาป้อนแม่เขาป้อนไข่ดาว
หายแล้ว
พี่ดาวมาเป็นโลมาละพี่ชายผมเอามาเป็นโลมาเสิร์ฟละสุดหล่อ
ระวังระวัง
สุดหล่อขี้งอนนี้เร็ว
ไว้
พี่ปุ๊กมันไม่ทันแล้วพี่
คนชื่อฟุกมายืนแบบมายืนให้ลาวาเผาๆหน่อยได้กลิ่นหอม
เออผมให้พี่กินละเรียบร้อย
พี่มันไม่ทันแล้ว
จัดจัด
สดชื่นละไปละผมให้พี่ละ
ไปไปเลยได้ปะ
ไม่แล้วเขากินเองแล้วด้วยอ่ะเขากิน
เฮียกูอยู่โอลิมปัสแต่ว่าเนี่ยกูจะเจอกับไอเคโทสปะเนี่ย
แม่มันต้อง
<laughs> กิฟโทสเหรอ
เจกิฟกินแน่นอน
กิฟ
เฮียมัชเมลโล่อันเดียวไม่สร้างความร้าวฉาน
โอ้โห
ดูไหนไหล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 ตามเชือกไม่ได้ไหลตามเชือกไม่ได้
พี่ก็โกรธนานเกิน ไข่ดาวก็แล้วมาเป็นโลก็แล้วยังไม่หายโกรธอีกเหรอ หายเถอะ
นี่มันชุบได้ยังอ่ะไอ้รูปปั้น
นี่มัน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 ชุบชุบไปแล้วนี่
อุ้ยชุบได้แล้วเหรอ
กลับมาจนได้ได
<laughs> พี่บวงพี่บวงครับนี่กระเป๋าพี่ผมไม่ใช้พี่
้
คือเกิดมาแล้วกูต้องมาหิวต่อโคตรทรมานเลย
ผมไม่ชอบกระเป๋าพี่บวงที่พื้น
ช่วยไม่ได้อะ
แม่พวกโอมัสเมโล่อย่าให้รู้นะว่า
ไม่ต้องห่วง
วาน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 
ใครทำ
วานว่าเคยกินเนื้อฟุกว่าว่าเคยกินเนื้อฟุกว่า
พี่ลองอยู่พี่
ไปกันต่อนะพี่ไปกันต่อนะช้าไม่ได้นะ
เฮ้ยไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อพวกเรา
ไอ้ยิ่งหิว
ไก่ทอดหาดใหญ่อยากกินไก่ทอดหาดใหญ่เว้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีกระเทียมกินกับกูไม่อร่อยหรอกอย่ากินกู พี่กิฟดึงผมหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย
มาเลยมาเลยมาเลย
<laughs> ไหนขอยื่นมือหน่อยเฮ้ยโอเค
มาเลย
เออโอเค
ต้องเลี้ยงไว้กินเนี่ย
โถ่เอ้ย น่ารักจริงๆ เราว่าต้องรอดึงเพื่อนว่ะตรงเนี้ย
รับหน่อยพี่
เฮ้ยเอาไอ้แทนมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ โอเค ไหลยาวเลยเหรอ
โอ้ยเชี่ยโอ้โหมันจะหมดตัวเลยอะ
ไม่มึงก็ต้องเกาะไอ้นี่ก่อนดี
เฮีย
เฮ้ยกูขอบ้างดิเอาแล้วมึงทิ้งพี่บิ๊กอ่ะมึงมารอคนดี
ผมเหลืออันเดียว
เอาเอาเฮ้ยเอ้ย
เนี่ยผมรอข้างบนไง
เกาะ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 ก่อนพี่ พี่พี่ก่อนนี้ก่อน
เดี๋ยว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 อีกรอบหนึ่งรอช้าพลังก่อน
พี่ก่อนอันนี้ก่อนนะพี่ก่อนนี้ก่อนก่อนแช่ไว้
มีขวาก่อได้นะพี่พี
แช่ไว้แช่ไว้เกาะแช่ไว้พี่เกาะเกาะโอเคค้างไว้ค้างจน stamina เต็มใจเย็นใจเย็น
เออ
ดูหน้าผมพี่แล้วก็ขยับมา ขวาขวาโอเค
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ว่ามีเชนอยู่ในกระเป๋ากูอยู่ในกระเป๋า
ไปนอน
ไอแทนก็มี Energy Drink ขอแล้วกัน
ฮะเนี่ยก็ไม่ก็ผมเหลือไว้ให้คนอื่นได้ไง
โอเคโอเครู้เรื่อง
อุ้ยว่าจะตกจะตก
เฮ้ยนี่นี่เชนได้แล้วเชนได้แล้วโคตรตึงไอ้เหี้ยคมคมมากคม
ครับพี่
คมมากคมมากเฮ้ยแดกแดกแดกน้ำแดกอาหารก่อนนะเดี๋ยวไปหล่นระหว่างทาง
ได้ได้ได้
อุ้ยวัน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  เฮ้ยไอ้สัตว์กูดูกูตายแล้วเมื่อกี้ ไปเร็ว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  ลอยตัวลอยตัว สวยพี่กิฟ ไอ้แทนทีละคนดิ กูก่อน
อ่าโอเคโอเค
มีอีกวิธีหนึ่งเราใช้ปืนยิงเชือกขึ้นไป เก็บจบพวกแอกดิ
ไอ้เหี้ยกวางกูก็เกือบไม่ทัน
ได้ไหม
กูมาละ เฮ้ยเอาไปทางไหนอะ เอาแล้วทำไมเฮ้ยอย่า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 เก็บเชือกกูขอร้อง
เชือกมันลอยขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าวเฮ้ยพี่พี่ไปเรียกเพื่อนหน่อยพี่ไปบอกเพื่อนหน่อย พี่ ไอ้เหี้ยกูแค่แดกโกโก้ขอร้องขอร้องพี่ไปบอกกันหน่อย
ตามทันแล้ว
พี่ผมขอร้องผมขอร้อง
จะต้องตกนรกอยู่ตรงนี้
เฮ้ยพี่บ่วงไปบอกเร็ว
แล้วใช่ไหมไม่ได้หรอก
เอ๊ะ กูแข็งไอ้เหี้ย กูแข็งเว้ยกูมาไอ้สัตว์
พี่มันร้อนอยู่ตรงนี้
มึงหลบหน่อยกูจะหิวกูจะเป็นลมกูกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูจะเป็นลมกูจะหลับกูจะหลับ
พี่ฟุกอย่ามาชนผม
มึงไม่รู้หรอกว่ากูผ่านอะไรมากูปัก
มา
ไอ้เหี้ยกูตะโกนเรียกอยู่ข้างล่างคนเดียวเชือกมันลอยขึ้นมาข้างบนมึงว่ากูขึ้นมาได้ยังไง
แล้วคนที่เหลือรอดอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครแม่งแบกว่านมาแล้วก็ปล่อยว่านลงเหว เหมือนจะเป็นคนดีนะ
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่วิ่งวิ่งได้อยู่ขวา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 
พี่พี่ฟุกแกก็ได้นี่หว่า
กูก็ตึงอยู่ อุ้ยสุดยอดเลยพี่ ทิ้งเลยพี่ทิ้งไอ้แทนเลยพี่ ทิ้งทิ้งไอ้แทนเลยพี่มันไม่ไหวมันไม่ไหว
ไม่ไหวก็ไม่เอา
เออกูดึงมึงเองไม่ต้องตกใจน้อง
วิ่งต่อได้อยู่
เฮ้ยเฮียข้างหน้านั่นเองอ่ะเห็นปะ
ได้อยู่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 
ไม่คือว่าสังเกตหลายตาแล้ว
พี่พี่ข้างบนข้างบนมีกล่องข้างบนมีกล่องพี่ทำได้
ว่ากูตึงใช่ไหมว่านว่ากูตึงใช่ไหมล่ะ
เชื่อมาในตัวพี่
ไม่คือพี่พี่มาตึงเวลาที่แบบจำเป็นอะ
<laughs> ก็มึงจะตึงทุกเวลาทำไมล่ะ
พี่เพิ่งมาตึง
พี่บิ๊กพี่ต้องพี่ต้องต้องสู้นะพี่
ไอ้ที่พี่อยู่นั่นอะไรอ่ะ
หยิบ
ที่ขวาว่าพี่ต้องที่ขวาว่าพี่ต้อง ที่ขวาว่าพี่ต้อง
ชีวิตก่อนนึงพี่ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันต้องมาตอนนั้นแหละ
ขวา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่
ไปอีกหนึ่ง เฮ้ยแทนมึงมีเหี้ยอะไรที่มันยิงได้ปะแทนมึงมีอะไรที่มันยิงได้ไหม
ยิงไปแล้วพี่ยิงไปแล้ว
เหี้ยมึงจะใช้ไอ้นี่ทำไม
เหลือแค่สองเอาเอาพี่ปุ๊ก
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมาหลับกูทำไมปลุกเร็วเอายาใช้กู
เฮ้ยแทนไม่ต้องใช้พี่ตอง
หลับไปเลยอย่างเงี้ย
จบสิ้นแล้ว
น่าจะตื่นได้อยู่ปุ๊กตื่นได้อยู่
แล้วไม่อยู่อย่าหลับอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเอาดอกมันเอายาสลบเป่าใส่ผมแล้วมันขโมยของผมไปหมดเลย
ใส่
ไอเด็กเหี้ย
ไม่ได้เลย
โอ้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเลย
ไม่มันใช้ energy drink กูไอเด็กเวน
พี่น้องหักเหลี่ยมเฉือนคม
กูไม่ใช่พี่น้องกับมัน
เฮ้ย
บักมันบักนั่นมัน
อ้าวไอ้เหี้ย
โอ๊ยทรมานเหลือเกินกูไปละ ชีวิตแบบนี้ที่ต้องมาอยู่กับไอ้แทนกูไม่อยู่หรอก เฮ้ยกูถึกกูทนกูทนกูตึง
ตายยากจริงๆ
กูตึงโคตรกูตึงโคตร
ตอนนั้นยังรักกันอยู่เลยอ่ะ
เอีย
ก่อนนี้ยังรักกันอยู่
เนี่ยข้างบนเนี้ยมึงมึงขึ้นไป
ตรงมุมตรงมุม
เด็กชั่วอย่างมึงมันไปไหนไม่ได้หรอกเด็กชั่วอย่างมึงมันฆ่าคนอื่นเพื่อเอาตัวรอด ถึงกูจะเลวแต่กูก็ไม่เคยฆ่าใคร
ค่อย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 ไปขวาขึ้นขึ้นสุดเลยขึ้นสุดเลยแทนขึ้นสุดเลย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 แดดหน่อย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 แดดแดดแดด
หาพี่แง่
เออ
เรียบร้อย
เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละบทสรุป
คุณเป็นรอยตายด้วยแล้ว
ไอ้พวกเด็กเหี้ย
ไอ้พวกเด็กเหี้ยขี้ขโมยของ กักอาหาร
พวกเสียพวกเลี้ยงเสียข้าวสุกเปลือกแป๊บไปโลเยอะ
เองอ่ะเดินตัวปลิวมาตลอดแล้วก็แบบทิ้งของเบี้ยบ้ายลายทางอ่ะ
พูดอีกก็ถูกอีกครับ
ได้หยิบของจากกระเป๋าคนอื่นมาใช้
มีมีอักษรย่อไหม
อักษรย่อนัก
โอ้โหจะชื่อเต็มแล้วพี่
โอ้ไม่ย่อแล้วนี่ไม่ย่อแล้วไม่รู้เลย
ไม่แต่พอว่านตายผมก็แบกกระเป๋าว่านมานะใช่ไหมว่าน
โอ้โหพี่กระเป๋าเปล่าด้วยซ้ำ
เอากูแบกก็ผิดกูไม่แบกก็ผิดสรุปกูต้องทำไงเนี่ย
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูช่วยกู
ไม่แล้วความเชื่อพอช่วยมาเสร็จปุ๊บทิ้งเลยทิ้งเลยพี่ว่าไม่รอดแล้ว
ขึ้นมาได้ปุ๊บทิ้งทุกคน
ไอ้เหี้ยช่วยว่านไปสิบครั้งมันช่วยกูครั้งหนึ่งมันบอกให้กูขอบคุณกูเหลือเชื่อ
โอ้ยพี่ดีมากดีมากมึง